ปราสาทตาควายเนี่ย ที่มันที่บอกว่ามันยึดไปแล้วเนี่ยเรามีวิธีการหรือเราจะแก้ยังไงหรือเราต้องกำลังเอากลับมาอะไรประมาณนี้นี่เป็น
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่คนไทยกังวล เขมรก็บอกว่าเราละเมิด การหยุดยิงเราก็บอกเขมรเองมืดเองเองละเมิดการหยุดยิง
ใช่ ค่ะ
นะ สิ่งที่คนที่จะตัดสินเรื่องนี้ไม่ใช่ไทยไม่ใช่เขมร ต่างชาติเป็นผู้ตัดสินเราเนี่ยเราแพ้มากเลยตรงนี้ คือการที่เราสื่อว่าเขมรมันมันละเมิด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  มันพูดในไทยเนี่ยโอเค
อืม
อืม
คนไทยก็เชื่อแบบนั้นแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือทำให้ต่างประเทศมันเชื่อ
อืม
คนทั่วโลกไม่ได้เชื่อเรา
อืม
แสดงเราแพ้ซึ่งในความเป็นจริงมันละเมิดจริงด้วย
ครับ
ถูกไหมอันนี้คนไทยเข้าใจหมดแต่มันเกิดที่เวทีต่างชาติ
ครับ
สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำเรื่องนี้เนี่ยตกลงใครละเมิดก่อนใคร
อืม
เราบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรเรามีคลิปเรามีวิดีโอเรามีแผน
อืม อืม
อืม
เรามีดาวเทียมจิสด้าเรามีหมดแล้ว
อืม
แล้วกอดไว้ทำไมครับ
ค่ะ
เออเออเออ
ก็กำลังรวบรวมหลักฐานค่ะ
เออ
มันก็มีนะ ไอ้เขมรมันก็มี
อา
เออแต่เราบอกว่าเออโอ้มีข้อมูลหมดแล้วเดี๋ยวจะเวลาในขั้นของการไต่สวนสุดท้ายเนี่ยเราจะไปโชว์เขาพลาดหนักเลยครับ
อืม
ผิดหวังนะ ผิดหวังพรรคประชาชน
เออ แม่